แล้ววันนี้ทำไมพี่ถึงสั่งลูกขึ้นมาดู
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge นะครับผมจะมาทำท่า ไม่รู้ว่าเรียกท่าอะไรนะแต่เป็นท่ากล้ามท้องอะครับผมจะมาทำท่านี้สิบครั้งนะครับ เรามาลุยกันเลย ใครที่ต้องการออกกำลังกายก็ทำด้วยก็ได้นะครับ อ่าเริ่มจากแบบนี้นะครับ
ทำไมไม่ลองโดดด้วย
คุกเข่าลงชันเข่าแล้วก็เอาก้นลงพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็นอนลงไปก่อน แล้วก็เอาหัวแตะท้ายทอยนะครับ ห้ามเอาหัวลงพื้นนะครับ แล้วขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ไม่ใช้แล้ว
เก้า สิบ โอเค โอ้ยปวดท้องมากเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
รีวิวโดดด้วยนะ
โอเค บ๊ายบายนะครับ